คลิปนี้ผมจะสอนวิธีการปิดการขายแบบให้ลูกค้าเสพติดก่อนครับ วิธีการนี้คืออะไรครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ในถ้าแปลตรงๆนะฮะ เทคนิคนี้เรียกว่าเทคนิคลูกหมาครับ เทคนิคลูกหมาคืออะไรครับ คือที่มาของเทคนิคนี้เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ มีร้านขายลูกหมา แล้วพอเวลามีเด็กมาเอ้ยเล่นกับลูกหมาเนี่ยนะครับ ร้านเนี่ยจะปิดการขายโดยการบอกว่าไม่เป็นไรหนู เอาลูกหมาเนี่ยไปเลี้ยงที่บ้านไว้ก่อน แล้วอาทิตย์หนึ่งถ้าไม่ชอบให้เอามาคืนครับ นี่คืออะไรครับ การทดลองใช้ไงครับ การทดลองใช้แล้วเมื่อเขาได้ใช้ เมื่อเขาได้ชอบ เมื่อเขาใช้แล้วเขารู้สึกว่าชีวิตเขาดีขึ้น เขารู้สึกติดกับการใช้แล้วเนี่ย เขาก็จะไม่อยากเลิกครับ นั่นแปลว่าของคุณมันจะต้องดีและทำให้ลูกค้าชอบให้ลูกค้ารู้สึกผูกพัน ให้ลูกค้ารู้สึกว่ามีดีกว่าไม่มีครับ เทคนิคนี้คุณจะได้เห็นบ่อยที่สุดคือพวกอะไรครับ Netflix ครับ หรือว่าพวก YouTube Premium ครับ เขาให้คุณใช้ก่อนเลยนะ หนึ่งเดือนหรือ สอง เดือนฟรี หรือบางทีคุณสมัครซื้ออย่างอื่นนะฮะ คุณสมัครซื้อแพ็กเกจมือถืออาจจะมีสามารถเข้าไปดูหนังที่เป็นสตรีมมิ่งออนไลน์ฟรีครับ แต่ว่าจะต้องผูกบัตรเครดิตไว้นะ ดูฟรีเนี่ย หนึ่งเดือน แต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะต่อ คุณจะต้องเสียเงิน แล้วมันก็จะตัดบัตรเครดิตของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวิธีการนี้คือน้ำซึมบ่อทรายไปเรื่อยๆครับ โดยเขาให้คุณดูฟรีก่อนเลย หนึ่งเดือนครับ นี่เป็นวิธีการที่เรียกว่าการปิดการขายแบบลูกหมาครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ มีอีกหลายวิธีการปิดการขาย ซึ่งใช้ได้เป็นประโยชน์มากมายครับ คุณสามารถกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ รวมถึงถ้าคุณต้องการให้เจ้าหน้าที่ของผมเนี่ยส่งไลน์ไปเตือนคุณ คุณสามารถแอดไลน์มาที่ไลน์นี้ครับ แอดไซน์ Bank Supakit ครับ เพราะทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณแล้วคุณจะไม่พลาดสักบทเรียนการปิดการขายครับ